สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมพาเจ้าก้านยาว กลับมาที่เดิมอีกครั้งครับ คลิปที่ว่า ต้องคอยเอารถไถ ดันท้ายรถหกล้อดำตลอดครับ เนี่ยบริเวณนี้ที่ว่ามาเอาคูสะสี่ด้าน เหลืออยู่ด้านครึ่งฮะ ด้านนี้กับด้านที่ผมยืนอยู่ ทางไม่ต้องพูดถึง คันไหนรอดก็รอดคันไหนไม่รอดนี่ก็ต้องใช้รถไถดันท้ายตลอดครับ วันนี้ผมมาปรับสภาพครับ เนื่องจากว่า คูสะด้านที่ผมยืนอยู่นี่ ดูทางแล้ว สงสัยจะเข้ามาเอายากซะเหลือเกิน เนี่ยดูฮะ โอ้โห ขนาดฝนไม่ตกนะตอนที่มาเอาอ่ะ ยังบืนกันสุดๆวันนี้ผมก็เลยว่า จะมาทอยดินด้านนี้ฮะด้านที่ผมยืนอยู่ เอาไปไว้ด้านหน้าฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็ ให้วิ่งระยะใกล้ที่สุดครับระดับ เอ หกล้อฮะ นี่เสียเต้ยปรับเกียร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วกำลังจะมาทอยดินครับ นี่เอาดินตรงนี้แหละ ที่มันเหลืออยู่เสียดายฮะ เอาไปไว้ข้างหน้านี่ฮะพอเวลาหกล้อดำวิ่งก็ จะได้วิ่งระยะสั้นครับเพราะว่าประมาณ แปดสิบเมตรได้ก็ถึงถนนแล้วฮะถนนเส้นใหญ่ฮะ เนี่ยไม่ลงทุนก็ไม่ได้ครับ จะมัวให้รอดินแห้งก็ ไม่รู้ว่าจะแห้งตอนไหนอีก เพราะว่าบ้านผมนี่ ฝนตกตลอดฮะ เช้ามานี่อากาศสดชื่นนะมีแดดออก บ่ายมาครึ้มอีกแล้ว บ่ายมาครึ้มอีกแล้วฝนตกฮะ ไม่ตกมากก็ตกน้อย ดีที่ว่าสองวันนี่ตกนะฝนแต่ตกไม่มากครับ แต่ก็ยังตกอยู่แต่ตกไม่มากครับนี่ มาทอยเอาดินด้านนี้เลย ทอยเอามาไว้ข้างหน้าฮะรอหกล้อดำวิ่งฮะ วันนี้หกล้อดำไม่ว่างนะฮะ ไปขอซื้อดินเขา เอามาลงงานตัวเองเพราะว่าลูกค้ารีบ ไอเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าบ่อดินเราแต่ละบ่อ ยังเละอยู่เลย ยังไม่แห้งดีเลยฮะ ก็เลยจำใจต้องไปซื้อดินเขาเพื่อเอาไว้เพื่อเอามาลงให้ลูกค้าของเรา รักษาลูกค้าเราไว้ฮะหกล้อดำก็เลยไม่ว่าง จังหวะเจ้าก้านยาว ว่างผมก็เลยเอามานี่แหละฮะมาทอยดินไว้ เดี๋ยวคอยดูนะพรุ่งนี้ ลั่นแน่นอน ดูฮะ ดินจะมากองอยู่ตรงนี้หมดนะ นี่น้ำยังขังอยู่เลย แต่ทางวิ่งอะ พอกำก้ามเนื้อหรือพอ แห้งหน่อยๆไม่แห้งมากฮะนี่จะจะทอยมาไว้ตรงนี้แหละ อย่าให้เจ้าก้านยาวตักอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้รอหกล้อดำก่อน ถ้าตกมาคืนนี้ก็ จบข่าวอีกเหมือนเดิม ก็ต้องรออีก ทำอะไรก็ มีความเสี่ยงหมดนะช่วงนี้ ไม่ทำก็ไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ ถ้าวันไหนฝนไม่ตก เราก็มาเอาได้ฮะสบายเพราะว่ามันเริ่มอยู่ใกล้แล้ว ไม่ต้องวิ่งอ้อมนะ เมื่อก่อนนี่วิ่งอ้อมเลยนี่ ดูดิ อย่างกับอุกกาบาต อย่างกับล่องอะไรอะ ติดคาเลยนะ ลูดไปเลย ทางวิ่ง โอ้โห กว่าจะออกพ้นตรงนี้มาได้ ไม่นำซ้ำ ตรงนี้ยังมาหนืดอีกนะทางนี่ ติดกันละเนระนาดเลย ตอนที่ผมมาวิ่งนะ วิ่งได้วันเดียวเอง ฝนตกก่อนตกอย่างหนักเลยฮะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงวันนั้น น้องต้องนั่งนอนรอให้ฝนหยุดถึงได้ย้ายเข้าบ้านได้ ฟ้าร้องฝนตกหนัก วันนี้ก็เลยลงทุนหน่อย ผมกะว่าประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะ ก็น่าจะเสร็จ นี่แหละจะเอามากองไว้นี่แหละ กองไว้ด้านนี้แหละ นี่เจ้าก้านยาวเริ่มทอยดินมาแล้วฮะ เสียดายดินครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนก็ต้องการดินเยอะซะเหลือเกินช่วงนี้ เพราะว่าเป็นอะไรที่บ่อดินหายากสุดๆเลยฮะ ยิ่งกว่าทองคำฮะตอนนี้ แถวบ้านผมนะดินนะ มีแต่ขุดไม่ได้เละวิ่งออกไม่ได้ นี่แหละครับถือว่าดีสุดๆแล้วนะบ่อดินของบุญรอดเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ โอ้โหแต่ละบ่อที่ไปดูนี่ยิ่งกว่านี้อีก ลงทุนเยอะ เห็นไหม ดินแค่ด้านเดียวเนี่ย ขนาดทอยมากองกองกองไว้เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ เกือบจะติดบั้นท้ายเจ้าก้านยาวแล้ว เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มองดูที่แรกนึกว่าจะได้ไม่กี่เที่ยว ว่าประมาณร้อยหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้ว มองดินตักขึ้นมากองไว้นี่ มันน่าจะมากกว่าร้อยนะ ด้านนี้อีก ด้านนี้สูงด้วย กว้างด้วยฮะ ส่วนตรงนั้นเป็นรอยอย่าไม่มีปัญหา อย่าให้หัวหน้าแม็กเรามาปรับเกียร์ รถไถปรับเกียร์ดีกว่าครับ สวยกว่า อ่าพอเป็นรูปเป็นร่างพอ อย่าให้รถไถมาปรับเกียร์ให้ อ่ะ อย่างน้อยก็ต้องเดินมานี่อีกทีหนึ่งแหละ มาทอยตรงนี้อีกทีฮะ สำหรับเจ้าก้านยาวนะ เสียเต้ยก็ยังคงขับให้ผมเหมือนเดิมครับ บ้านอยู่ใกล้กัน โทรหาตอนไหนก็ได้ อยู่ใกล้ๆฮะ อ่าทำยังไงล่ะ ต้องขึ้นไปข้างบนแหละ นี่ปรับให้มันต่ำลงครับ เพื่อว่าจะเดินขึ้นมาแน่นอนเลย นี่เดินขึ้นมาแล้วก็มาเวียงไว้นี่ อีกรอบหนึ่งนี่เดินขึ้นแล้วฮะ อ่ะปรับให้กว้างคือครับ อ่ะเดินขึ้นมาแล้ว เดินขึ้นมาทอยอีกทีหนึ่งนะ น่าจะอีกทีสองทีแหละ ถึงจะสบายเลยคราวนี้ หกล้อก็เข้ามาใกล้ขึ้นนะ เนี่ยเอามาวางในน้ำนี่เลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ขอให้เอื้อมถึงแค่นั้นพอ อืม ทีนี้ก็มายันนี่เลย อืม ทอยมาเป็นครูอีกแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมหน้าขมำงั้น เจอตอยางหรือเปล่าน่านผมว่าแล้ว เอ๊ะทีแรกว่าตักดินอยู่ดีๆทำไมตูดกระดกเจอตอยางครับเจอตอยาง นี่ อ่ะ จับโยนลงน้ำเลยให้ปลาอยู่ ไอเราก็ว่าเอ๊ะตักอยู่ดีทำไมตูด กระดกเลย อ๋อเจอตอยางครับ อ่ะวันนี้ผมก็พามา รับชมเจ้าก้านยาวนะติดตามเจ้าก้านยาวโอ้โหจอดไปหลายวันเหลือเกินเป็นอาทิตย์ ฝนตกดีครับช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่ จำศีลเลยผมอยู่แต่บ้าน อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ